วันที่กาแฟมีรสชาติไม่ ไม่หวานไม่หอม แต่ออกเจอขมๆ เนื่องจากไม่ใส่น้ำตาล และในที่สุดธุรกิจของกาแฟมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติของกาแฟได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในสถานะขณะนี้คือโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมเคยไปที่อังกฤษหรือว่าในสหราชอาณาจักร สี่ ประเทศในเครือรัฐในเครือของสหราชอาณาจักรไหมครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเคยไปที่สกอตแลนด์ไอร์แลนด์เวลส์หรือแม้แต่อังกฤษเนี่ยนะฮะเราก็จะเจอสิ่งหนึ่งที่ คนชอบมากคือร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่อาศัยโทนสีที่เรียกว่าเป็นออกแดงหม่นๆนะแล้วก็มีตัวอักษรคอสตาสีขาวเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ทั่วทุกสารทิศตรอกซอกซอย ห้าง หรือแม้แต่เป็น corner ที่อยู่ในสหราชอาณาจักรเลยนะฮะและกาแฟตรงนี้ก็มีชื่อส่งเสียงชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังมานานมากก่อตั้งมา สี่สิบเก้า ปีนะครับโดยกลุ่มกลุ่มแรกเลยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า เมื่อเวลาธุรกิจผ่านไปถึง สี่สิบเก้า ปีเต็มๆปีที่หนักที่สุดคือปีที่ สี่สิบเก้า นั่นผมหมายถึงปีนี้ และปีนี้เองนะครับส่งผลให้กับกาแฟที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเครือข่ายของร้านที่มากที่สุดในสหราชอาณาจักรเนี่ยนะฮะไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยจำเป็นต้องประกาศปลดพนักงาน และจำนวนที่ปลดพนักงานนั้นสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน เยอะมากๆเลยนะครับ ร้านกาแฟที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็คือ คอสต้า คอฟฟี่ นะ คอสต้า คอฟฟี่ เป็นเครือข่ายของร้านกาแฟชื่อดังที่อยู่ในสหราชอาณาจักรโดยมีนะครับความนิยมชมชอบอย่างมากๆ แล้วก็จำนวนร้านสัดส่วนของร้านที่มากที่สุดจะอยู่ที่อังกฤษเป็นหลักนะครับ เมื่อคืนได้ประกาศครับว่าจำเป็นต้องปลดพนักงาน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน ในการปลด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คนเนี่ยนะครับจะโดนแทบทุกตำแหน่งเลย ตั้งแต่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์จนกระทั่งไปถึงผู้ช่วยผู้จัดการร้าน แล้วก็ผู้จัดการร้านสาขา นาทีนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยปลดหมดเลย นะครับ เหตุผลที่ผู้บริหารของทางด้าน คอสต้า คอฟฟี่ เนี่ยให้ก็คือว่าอย่างนี้ครับเขามองว่าในขณะนี้เนี่ย ธุรกิจของการจำหน่ายเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟ มีความไม่แน่นอนสูง มีความเปราะบางกับสถานการณ์ในการฟื้นตัวเศรษฐกิจ และอนาคตของการทำธุรกิจแบบเครื่องดื่มกาแฟจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือสามข้อที่ผู้บริหารเขาให้มาอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาตรการในการปิดล็อกเมืองปิดภาคธุรกิจของทุกประเทศที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลที่ใช้มาตั้งแต่โดยเฉพาะในช่วงประมาณมีนาเมษาเนี่ยมันทำให้ร้านร้านรวงต่างๆเนี่ยครับจำเป็นต้องปิดสาขาไปโดยปริยายและมีระยะเวลาของการปิดยาวนานตั้งแต่เดือนถึงเดือนครึ่ง ยกตัวอย่างเช่น คอสต้า คอฟฟี่ เนี่ยนะครับเขาเพิ่งสามารถกลับมาเปิดให้บริการร้านกาแฟ สองพันสี่ร้อย สาขา ใน สี่ ประเทศที่อยู่ในเครือจักรภพก็คือสหราชอาณาจักร และเพิ่งกลับมาเปิดได้เดือนไหนทราบไหมฮะปลายพฤษภาเนี่ยงั้นถ้านับไปจริงๆเนี่ยปลายพฤษภาก็มีพฤษภามี มิถุนากรกฎา นะสิงหาคือสามเดือนเองสามเดือนกลับมาเปิดได้แค่ สองพันสี่ร้อย จากเดิมเนี่ยนะครับเขามีสาขาเกือบถึง สองพัน จากเดิมเนี่ยปิดสาขาชั่วคราวเกือบ สองพันเจ็ดร้อย แต่กลับมาเปิดได้ สองพันสี่ร้อย นะ ก็แสดงว่า สองพันสี่ร้อย ที่เปิดมาได้สามเดือนเนี่ยนะครับไม่สามารถสร้างรายได้ขึ้นมา ชดเชยหรือทดแทนอย่าเพิ่งบอกว่าเป็นการสร้างรายได้เพื่อโตเติบโตไปข้างหน้านะคือการปิดตรงนั้นทุกธุรกิจตอนนี้ที่กลับมาเพื่อชดเชยกันในช่วงที่ถูกปิดเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องหวังเป็นยอดทบที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้การที่สามเดือนของการเปิดร้านกาแฟหรือพยายามสร้างรายได้ปั๊มยอดจากของ คอสต้า คอฟฟี่ในสหราชสหสหราชอาณาจักรเนี่ยก็แสดงว่ายอดขายตกต่ำ คน ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีกำลังซื้อแต่เป็นการเลือกที่จะไม่ซื้อ สาม เลือกที่จะอยู่ที่บ้าน แม้ต่อให้จะมีธุรกิจ Delivery ในการจัดส่งกาแฟก็ตามก็เลือกที่จะไม่บริโภค เห็นไหมฮะทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของผู้บริโภคกาแฟเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงและฉับพลันจริงๆนะฮะนอกจากนี้แล้วนี่นะครับถ้าจะถามว่าการปลดพนักงาน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คนของ คอสต้า คอฟฟี่ ในครั้งนี้เนี่ย คอสต้า คอฟฟี่ นี่นะครับมีร้านกาแฟสาขาที่เขาเป็นเจ้าของเองคือบริษัทแม่ไปขยายเองกับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นลักษณะของการขายสิทธิ์แฟรนไชส์คือคนซื้อสิทธิ์แล้วคุณก็ไปช่วยขยาย แล้วนอกจากนั้นแล้วก็มีสาขาของร้านกาแฟที่อยู่นอกเหนือจากสหราชอาณาจักรซึ่งก็อาจจะหมายถึงอยู่ในประเทศยุโรปอื่นๆ ที่ไม่นับรวมสหราชอาณาจักร ข้อมูลที่เรามีทั้งหมดจนถึงนาทีนี้นะครับเราพบว่า คอสต้า คอฟฟี่ นี่นะครับ มีการจ้างพนักงานทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน คนเพราะฉะนั้นการปลด หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็ประมาณตีซะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามมาตรฐานของการปลดจำนวนพนักงาน headcount เวลาต้องการที่จะปรับโครงสร้างหรือลดต้นทุนในภาวะที่จะปกติหรือไม่ปกติก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ปกติจะสูงกว่านี้มาก นะอย่างในช่วงสถานการณ์ของโควิดเนี่ยบางอุตสาหกรรมมีการปลดพนักงานเกินกว่า สิบห้าถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบัน คอสต้า คอฟฟี่ จ้างพนักงานทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะฮะแล้วก็ร้านสาขาของเขาเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย แห่งที่บริษัทแม่เป็นเจ้าของนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งที่บริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของแต่เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์ที่ไปซึ่งใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งเนี่ยนะครับมีการจ้างงานตรงนั้นอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน นอกจากนี้แล้วเนี่ยครับสาขาของ คอสต้า คอฟฟี่ ในต่างประเทศที่ไม่ได้อยู่ใน สี่ ประเทศของสหราชอาณาจักรเนี่ยก็มีอีก หนึ่งพันสองร้อย แห่ง เพราะฉะนั้นการปลดพนักงานตรงนี้เนี่ยนะครับ มองดูแล้วเนี่ยเป็นการปลดพนักงานทั้งในสาขาที่บริษัทเป็นเจ้าของและทั้งในสาขาที่บริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของคือเป็นแฟรนไชส์เหมือนกัน โอ้โห สามเดือนสำหรับการชดเชยยอดขายกาแฟไม่ได้ทำให้ธุรกิจไปต่อได้เลยครับและคิดดูสิครับว่าร้านกาแฟยังขายไม่ได้เลยในนาทีนี้ชั่วโมงนี้ เหมือนอย่างที่เขาบอกครับไปอเมริกาต้องเจอ Starbucks นะฮะไปจีนต้องเจอต้องเจออะไรฮะลักตักยิ้มถูกไหมฮะมาที่สหราชอาณาจักรต้องเจอแล้ว นี่ คอสต้า คอฟฟี่ มาเมืองไทยต้องเจออะไรครับ อเมซอน อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของกาแฟชื่อดังของสหราชอาณาจักรที่ไม่สามารถไปต่อได้เลย แล้วก็จำเป็นต้องปลดพนักงานถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดในขณะนี้นะครับ